เอาวันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งเอา ลอยลอยกระทงเอาลำแล้วก็ต้องลอยกระทงกัน แต่เราไม่ได้ลอยทั้งถ้วยพลาสติกอย่างนี้นะครับ
Milliza.
เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกระทงกัน รับรองได้เลยว่ารักโลกและไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เริ่มแรกเราจะเอาแครอทมาทำอะไรนะ
เอามาตำตาตรงตา
อ่ะหั่นเลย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  เริ่มต้นด้วยการหั่นแครอทกันก่อนทาดาได้แล้วชิ้นส่วนที่เราต้องการ ว้าว เอาถ้วยพลาสติกมาทำอะไรนะ ใช้ทำอะไรนะ แล้วมันจะรักโลกยังไงเนี่ย ใช้ถ้วยพลาสติกรูปแบบเล็กหรือใหญ่ตามชอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปชืบ ต่อจากนั้นเราก็เอาแครอทที่เราหั่นไว้มาใส่แบบนี้ วางตั้งไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนนี้ไปแช่ตู้เย็นกัน แช่ช่องแข็งประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะ
ไปกัน
ไปกัน ปิ้ง นี่กล่องพลาสติกสี่เหลี่ยม ปิ้ง น้ำ วันนี้เราจะทำกระทง2แบบเลยนะครับ ของน้องมิลลิและของคุณพ่อนะครับเทน้ำลงไป และหั่นแครอทตามแบบที่เราได้คิดไว้ ชึบ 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 เรียบร้อย
เบอ
เฉลยให้ก็ได้ป๊าป๊าจะทำกระทงเป็นรูปรถถัง วางแครอทกลมๆให้ตรงกับตำแหน่งล้อของรถถังนะครับในส่วนนี้ตกแต่งตามใจชอบได้เลย ตามจินตนาการของเพื่อนๆเลยครับ ช่วยกันช่วยกัน น้องมิลลิชอบมากๆเลยครับ เสร็จแล้ว1 step ก็ไปแช่ช่อง freeze กัน
ไปกัน
เย้ กระทงในขั้นตอนแรกของพวกเราเสร็จแล้ว ต่อไป ว้าว ดูสิเพื่อนๆ ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาแต่งกระทงของน้องมิลลี่กันก่อนเลย ด้วยดอกไม้ ใช้ดอกอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆชอบเลย ใส่ลงไปเลย นี่หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ปิ้ง ต่อจากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไป เติมลงไปอีก1ชั้น แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นกระทงรถถังของคุณพ่อ เราก็มาตกแต่งรถถังด้วยแครอทเหมือนเดิม มาหั่นแครอทกัน ชึบ ตอนหั่นแครอทเพื่อนๆระวังด้วยนะ น้องมิลลิก็ช่วยหั่นใหญ่เลยครับ นี่รถถังของป๊าป๊า เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำลงไปอีก1ชั้น เย่ เอาไปแช่ช่องฟรีซ Let's go เย่ เสร็จแล้วกระทงของพวกเรา กระทงดอกไม้ของน้องมิลลิและกระทงรถถังของป๊าป๊าแต่ก่อนจะลอยเราต้องรำกันก่อน เอาวันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่ง เอาลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง เอาลำแล้วก็ต้องลอยกระทงกัน แต่เราไม่ได้ลอยทั้งถ้วยพลาสติกอย่างนี้นะครับ แบบนี้มันก็ไม่รักโลกสิครับ ดูนี่ เราต้องทำแบบนี้ ว้าว กระทงจากน้ำแข็ง อ้าว ถ้าพร้อมแล้วน้องมิลลิลอยได้เลย มาดูกันว่ากระทงจากน้ำแข็งจะลอยได้หรือเปล่า เย้ สำเร็จปรบมือ ต่อไป กระทงน้ำแข็งทำเป็นรูปรถถังของป๊าป๊า มาดูกันว่าจะลอยได้หรือเปล่า นี่รถถังของป๊าป๊า ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป เย้สำเร็จ นี่เพื่อนๆกระทงจากน้ำแข็งรักโลกและลอยได้จริงนะครับเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะ จะทำไว้ลอยเล่นๆที่บ้านหรือเอากระทงใส่กระติกน้ำแข็งไปลอยที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะส่วนเพื่อนๆมีไอเดียอื่นๆพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายขอลำโชว์อีกสักรอบลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ลอยลอยกระทง
Milliza.